กลับเข้าสู่ข่าวติดปากครับช่วงอร่อยติดปากเราสรรหาของกินฮะจะกินท้องทีบรรยากาศต้องดีนะฮะนั่นก็คือจะพาไปกินหมูกระทะท่ามกลางหุบเขาล้อมรอบนะฮะอากาศก็บริสุทธิ์ด้วยจะอยู่ที่ไหนนั้นอ่ะไปชมพร้อมกันครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจเอ๊ะใช่ภาพกุ้ยหลินเมื่อกี้เปล่าคนละที่นะคนละที่นะต้องบอกก่อนแบบนี้ครับ
ไม่ใช่ คนละที่ ค่ะ
นี่คือที่ภูผาม่านโฮมสเตย์ครับอำเภอภูผาม่านนะครับจังหวัดขอนแก่นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับนักท่องเที่ยวฮะก็มาพักผ่อนหย่อนใจครับมาแบบกลุ่มเพื่อนก็มีมาแบบเป็นครอบครัวก็มีมาแบบเป็นคู่รักก็มีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวสภาพอากาศเย็นสบายนอกจากจะมีกิจกรรมต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้ทำไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้านะครับก็ถูกอกถูกใจน้องๆหนูๆนะครับก็ยังมีการล่องแก่งชมค้างคาวบินออกจากถ้ำนะครับแต่พอตกเย็นนี่แหละฮะคือไฮไลท์สำคัญครับคุณผู้ชมน้องลูกปัด
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหมูกระทะนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เราจะมีบริการหมูกระทะครับย่างหมูทาน
อุ๊ย
ร้อนๆแบบนี้
I love หมูกระทะ
นี่แหละช่วงอากาศเย็นๆสบายโอ้โหยิ่งฟินสุดๆนะฮะ
ค่ะ
และได้ทานหมูกระทะเป็นไงน้องลูกปัด
โอ้โฮท่ามกลางอากาศแบบนี้แล้วก็วิวสวยๆเนี่ย
แล้วพอหมูกระทะติดคอยังมีกาแฟเย็นรสชาติกลมกล่อมไว้คอยบริการให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับเราเลยไปสอบถามคุณทรงฤทธิ์แก้วพรหมเป็นเจ้าของภูผาม่านโฮมสเตย์บอก
โอ้โฮ ค่ะ
จุดแรกก็คือครั้งแรกที่สร้างตั้งใจว่าอยากจะให้
แบบนี้ก่อนหน้านี้มีอาชีพรับราชการอันนี้น่าจะอยู่แถวแจ้งวัฒนะเปล่า
ไม่
นั่นเป็นวินมอเตอร์ไซค์มาก่อนมารับราชการ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
รับราชการของพี่ทรงฤทธิ์หรือว่าคุณทรงฤทธิ์ก็คือเคยเป็นครูฮะอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นครับมองเห็นว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปจากที่อาศัยอยู่ในเมืองก็เริ่มออกมาอยู่กับธรรมชาติมากขึ้น
ค่ะ
เลยตัดสินใจครับรวบรวมเงินเก็บทั้งหมดฮะซื้อที่ดินติดเขาภูผาม่านโอ้โหเงินต้องเยอะแน่ทีเดียวนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เลยทำลองห้องพักโฮมสเตย์จำนวน 16 ห้องทำร้านกาแฟเปิดมาได้ 1 ปีได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับส่วนเมนูหมูกระทะก็เป็นเมนูสำหรับครอบครัวฮะนั่งล้อมวงทานกันอย่างสนุกสนานโดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาวตอนนี้บอกแบบนี้นะครับห้องพักถูกจองเต็มไปจนถึงเดือนธันวาคมแล้วจ้า
เต็มถึงปลายปีแล้วจ้า
โอ้โหลองสอบถามก่อนก็ได้เผื่อมีใครสละสิทธิ์นะครับก็โทรไปที่
ค่ะ
0837505935 เผื่อบางคนเปลี่ยนใจไม่ได้ไปภูผาม่านไงไปที่อื่นไงมีห้องว่างปุ๊บก็ต้องมีหมูกระทะลอยมานะฮะ
ค่ะ